I am planting the bomb. You lead. Roger. Ready. Let's go, let's go, let's go!
Man down! Командир подбит, блядь! Командир is down! Командир is down!
Ready. Throwing the flashbang! Let's go, let's go, let's go! Let's go, let's go, let's go! Need backup.
Боженька пошел! Осторожно, пошел! Давай, давай,
We are going to do this.
Bomb has been defused.
อ่ะ
ตื่นเต้นกันเหลือเกินนะครับ
น่าตื่นเต้นจริงๆเลยนะครับ
ช่วงสุดท้ายเนี่ยผมลุ้นมากเลยนะเขาจะกู้ระเบิดทันไหมเนี่ย
อ่า
อ่าก็ ขอเชิญทีมบริสนะครับ มาพูดคุยกันสักหน่อยดีกว่านะครับ
นั่นสิครับ
อ่าขอตัวแทนสักคนนะครับ
นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับทีมนี้เขาน่ากำลังจะเตรียมตัวกันอยู่
อ๋อ
เขาอาจจะปฏิบัติการอีกทีนึงก็ได้
ตอน โอ้ใครจะรู้นะครับ
เดี๋ยวครับ
ก็แบบว่าการต่อสู้เนี่ยดูเดือดมากครับ แล้ว ผมอยากทราบมากแล้วแบบ ใช้เวลาฝึกซ้อม มากขนาดไหนครับเนี่ยคุณถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้ คือ จิตใจของผมเนี่ยตื่นเต้นมากโดยเฉพาะตอนกู้ระเบิดอ่ะ เป็นอะไรที่ จับใจมากเลยครับ ผมลุ้นมากนะว่าคุณจะกู้ทันไม่ทัน
คือที่ซ้อมมาส่วนใหญ่ก็เอามาจากเกมแล้วนะก็ตอนเล่นก็เป็นอย่างเงี้ยเหตุการณ์คล้ายๆกันเด๊ะเลย ก็แล้วก็ซ้อมมาสักเกือบอาทิตย์หนึ่งก็ได้อย่างนี้
ก็ทำด้วยใจนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ